อ่าวันนี้ ตาตุ๊ จะมาทำกับข้าว เป็นแกง แกงหัวตาลนะครับแกงหัวตาลจากบ้านนอก เราให้หัวตาลมานะครับ ใครไม่เคยเห็นบ้างใครไม่เคยกินบ้างนะครับ เราจะเริ่มจาก นะครับ อันนี้ก็คือ เป็นน้ำ ย่านางนะครับ น้ำย่านาง ผสม แป้งนะครับ ปั่นรวมกันข้าวเนี่ยไว้แช่น้ำนะครับปั่นรวมกัน เทใส่ก่อนนะครับ เทใส่ก่อนนะครับ นะครับเทใส่ก่อนนะครับน้ำ น้ำแล้วก็เปิดไฟเปิดไฟ นะครับเปิดไฟ ใครไม่เคยกินบ้างครับเป็นอาหารพื้นเมืองนะครับ แกงหัวตาล <laughs> คนบ้านนอกเราเป็นคนบ้านนอก กินมาตั้งแต่นานนะครับแกงหัวตาล ขั้นตอนก็ไม่ไม่มีอะไรมากครับแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปครับ ใส่พริกแกงพริกแกงที่ สำเร็จรูปนะครับพริกแกงหยาบประมาณสองช้อน นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็มีพวก นะครับพวกข่าตะไคร้อะไรต่างๆนี่ใส่ลงไปนะครับ นะครับ ใส่ลงไป นะครับแล้วก็ใส่หัวตาลหัวตาลนะครับหัวตาล นะครับใส่หัวตาลไป ใส่หัวตาลเข้าไป ใส่หัวตาลเข้าไป นะครับ โอ้ หัวตาลอ่อนมากครับจากพี่ไมค์ อาเขาอาเตงเขา ซื้อมาฝาก ไปพี่ไมค์มาเมื่อเสาร์ที่แล้วนะครับ นะครับ ใส่หัวตาลไปนะครับ น้ำ น้ำน้อยไปหน่อยก็เพิ่ม เพิ่มน้ำไปหน่อยนะครับ นะครับ เพิ่มน้ำไปหน่อยนะครับ เสร็จแล้ว ใส่คนอครับคนอ คนอหนึ่งก้อนนะครับ เพื่อรสชาติ รสชาติของน้ำ ให้ อร่อยอร่อยอร่อยนะครับ ใส่คนอไป เครื่องปรุงนะครับ ใส่ไป ใส่ไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องรอ น้ำปรุง น้ำปลาร้าสุกสำเร็จรูป ประมาณ ช้อนกว่าๆนะครับช้อนกว่าๆใส่คนอแล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไป ใส่ชูรสอะไรแล้วครับ อ้าวน้ำตาลปี๊บสักหน่อยน้ำตาลน้ำตาลปึ๊บสักหน่อย อ้าวเราใส่น้ำตาลสัก สักหน่อยสักหน่อยเพื่อความ รสชาติกลมกล่อม น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บสัก แล้วแต่จะชอบนะครับน้ำตาลปี๊บสักหน่อยนะครับ น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บไป แกงมันเป็นสูตรโบราณจริงๆเขาบ้านนอกเนี่ยเขาจะใส่ปลา นะครับใส่ปลาย่าง ปลาช่อนย่างก็ดี นะใส่ ข้างหลังนี่ไม่มีก็ใส่หมูหมูสามชั้นนะเขานิยมกัน ใส่หมูสามชั้น และที่ขาดไม่ได้ก็คือ คือใบใบส้มสานะครับใบส้มสาใส่ใบส้มสาไป ใส่ไปเลยครับใบส้มสาครับ ใบส้มสานะครับ นะครับใส่ใบส้มสาไป ใส่ใบส้มสาไป นะครับ แกงพื้น บ้านที่ว่าชาวภาคอีสานภาคเหนือภาคไหนก็ก็กินแกงกินแกงกินเป็นนะครับสำหรับแกงหัวตาล ตาตุ๊เด็กบ้านนอก นะครับวันนี้สำหรับหมูไม่ใช่หมูสามชั้นนะเอาเนื้อหมูเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะครับสูงอายุแล้วเอาเนื้อหมูนะครับไม่มีปลาช่อนไม่มีปลาย่าง ใช้เนื้อหมูแทนนะครับ ตอนนี้รอให้มันเดือดก่อน ที่ขาดไม่ได้ก็คือใบนะครับใบอีตูใบนางรักนะครับไว้สำหรับเวลาเดือดเสร็จแล้ว เดือดก่อนจะยกลงนะครับใส่ใบนางรัก นะครับรอเดือดก่อนครับ เมื่อเดือดแล้วก็ เมื่อเดือดแล้วใส่ใส่เนื้อหมูครับใส่เนื้อหมูไปเอาเดือดแล้วครับกำลังเดือดแล้วครับ เอาน้ำเดือดแล้ว ใส่เนื้อหมูไป ใส่เนื้อหมูไปนะครับ หมูประมาณสักสองสามขีดแล้วแต่นะครับ นะครับ นะครับ นะครับใส่เนื้อหมูไป นะครับ ใส่เนื้อหมูไป เสร็จแล้วก็ ปิดฝา ปิดฝาครับเพียงแค่นี้ครับน้ำปลาปรุงรสทีหลัง นะรอให้เดือด ขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับแกงหัวตาลใครยังไม่เคย นะครับใครยังไม่เคยแกงกินก็ลองลองดูนะครับ แกงหัวตาลใส่หมู <laughs> สูตรของใครสูตรใครสูตรมันอันนี้สูตรตาตุ๊ แกงหัวตาลใส่หมู <laughs> ทำกินไปครับ นี่ครับรอเดือดก่อนนะครับอย่าคนนะครับเดือดข้าว นะครับ รอรอเดือดรอเปื่อยก่อนครับแล้วก็ใส่ใบนางรักไป นะครับ นะครับใครยังใครยังไม่เคยรับประทานก็ก็เชิญทำรับขึ้นรับประทานนะครับ